แล้ววันนี้เราก็มีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากนะครับ ก็ขอเชิญแดนเซอร์หน่อยครับ ผมคิดว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับ มาเลยดีกว่าฮะ มาหนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปด
วันเดือนวันเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready? โอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้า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 โหล
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z
Yeah. What about you? I think so.
ชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก
Are you ready?
เฮ้ย What's the man? What's the girl? What's the man? ชักกระตุก What's the man? What's the girl? Yeah. Oh yeah.
Duh.
ชักกระตุก
Wow.
ชักกระตุก Why? Why? ชักกระตุก
Okay.
Are you ready?
The end. ชักกระตุก
เฮ้ย
หยุดก่อน
พี่ว่าโชว์เนี้ยมันทำได้อีก มันจะต้องทำได้อีก อีกนิดนึงสำหรับพี่นะ
ถ้าอยากโชว์ให้ฉันดูใช่ไหมงั้นก็โชว์เลย
ท่านท่านเทียบคีย์ก่อนไหม เสียงหลงมาก อ่ะทำให้ดูก็ได้ เชิญ ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้คนที่ถนัดที่สุดดีกว่า
ฉันไม่ทำหรอกนะ ต้องมีทางอื่นสิหรือว่าให้คนอื่นทำดีกว่า ไม่เธอแค่กลัวน่ะ
มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียว
Yeah, I'm the female monster. You know that? Everybody, let's get crazy right now. Let go. 주변 사람들이 나보고 미친 것 같대. 너도 날 보고 지금 좀 미칠 것 같아. 이해해. 나도 내가 좀 미친 것 같아. 난 좀 미친 것처럼 리듬에 맞춰 춤도 춰.
한번 떴다 하면 여기저기 난리나. 이 밤이 다가도록 우리 모두 난리나. 답은 정해져 있어. 난 그저 오케이. 그저 아무렇게 그렇게 너도 나도 난리나. 더는 널 외롭게 하지마. 눈앞에 세상에 이제 숨겨온 널 찾아봐. Tonight 미쳐 소리 질러 즐겨봐. 또 이 밤이 가잖아. 다 뛰어 흔들어.
날 보고 미쳐. C R A Z Y 따라해. C R A Z Y 모두 다 미쳐. 미친 것처럼 그래 미친 것처럼 좀 더 미친 것처럼 미쳐 미친 것처럼 이미 미친 것처럼 이미 미친 것처럼 지금 내게 미친 것처럼 다 같이 다 같이 미쳐.
넌 내게 미쳐 나만 믿고 넌 내게 미쳐봐. 널 내게 맡겨 나만 믿고 널 내게 맡겨봐. 아무것도 묻지 말고 나와 놀아. 얼마나 따라와. 오늘 날 따라 미친 척.
날 보고 미쳐. C R A Z Y 따라해. C R A Z Y 모두 다 미쳐. 미친 것처럼 그래 미친 것처럼 좀 더 미친 것처럼 미쳐 미친 것처럼 이미 미친 것처럼 이미 미친 것처럼 지금 내게 미친 것처럼 다 같이 다 같이 미쳐.
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว้นเหงาและเดียวดายอยากมีผัว อยากเป็นเมียพอ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
เด็กหญิงคนนั้นช่างง้อยเหงาในมือของเขาดมทินเนอร์เด็กชายคนนั้นจึงซึมเศร้าทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ฉันผ่านไปพบไปสบเจอได้ร้องบอกเธออันตราย